มาแล้วมาแล้วมาแล้วเรื่องนี้
เรื่องนี้ต้องขยายสวัสดี
ต้องขยาย
สวัสดีคุณผู้ชมทำไมเราไม่สวัสดีคุณผู้ชมก่อนป้า
เอาใหม่1 2 3 สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีครับป้าจอย สวัสดีคุณผู้ชมทาง Nation TV ด้วยนะฮะรวมถึงคุณผู้ชมทางวิทยุที่ FM 102.0 Nation Radio ฮะปากตลาดกลับมาแล้ว
เช้ามาก็ตื่นมาเจอคัพเค้กกับป้าจอยนะคะทาง
ฮะ
Nation TV แห่งนี้ตั้งแต่ตี 5 เลย
ถึง 6 โมงเช้า1ชั่วโมงเต็มๆนะฮะคุณผู้ชมอยากจะร่วมพูดคุยกับเราผ่านทางหน้าจอทีวีง่ายๆเลยพิมพ์
ทำไง
P ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความที่อยากจะคุยส่งมาที่ 4240666 SMS นะฮะ
0666
4240666 รวมถึงคนที่เล่น Twitter ยังไม่เข้าไปนอนนะพูดคุยกับเราได้พิมพ์ #ปากตลาดภาษาไทยแล้วก็จะมีข้อความขึ้นเราก็จะมาอ่านแล้วก็จะเมาส์ทักทายกัน
ใช่ ถูกวันนี้ข้อมูลของเราข่าวสารของเราก็คับคั่งเนืองแน่น
ใช่
แล้วก็เตรียมพร้อมนะคะที่จะหนวกหูไปกับเราได้แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็คอมเมนต์ข่าวเข้ามานะคะเชื่อว่าทุกท่านที่ดูอยู่ทั่วไทยตอนนี้กำลังที่จะหยิบโทรศัพท์แล้วก็เตรียมแลกเปลี่ยนกับพวกเรา
ถูกต้องครับถ้าอยากได้สาระหนักๆเชิญช่องอื่น <laughs> ถ้าอยากได้อะไรที่มันแบบว่ามีสาระแบบเต็มเปี่ยมเชิญช่องอื่น
แล้วเราล่ะ ฮะ
ป่าพูดเล่น
ดูเรานี่มันเป็นยังไง
ดูเราก็มีสาระที่สนุกสนานแต่ว่ามีสาระนะไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะไอที่ว่าเชิญช่องอื่นนะพูดเล่น
ฮ่า อ๋อ เหรอจ๊ะ เธอน่ะมีสาระฉันไม่มีสาระ
ดูเถอะ อ่ะมาที่เรื่องนี้ดีกว่าคือตอนนี้ป้าถ้าพูดถึงบรรดาเหล่าบรรดารัฐมนตรีรักษาการต่างๆเนี่ยนะมันจะมีอยู่ท่านหนึ่งที่โดดเด่นมากๆเลย
ใคร
นอกจากจะเป็นคุณเฉลิมคุณสุรพงษ์ที่ออกทางหน้าจอสื่อทุกวันแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
จะมีท่านหนึ่งน่าจะเป็นที่รักของหลายๆคน
ของเด็กแนว
ใช่รัฐมนตรี
ท่านมีคู่แฝดด้วยนะ
มีคู่แฝดใช่อย่าจำผิดนะได้ข่าวว่าคู่แฝดนี่อยู่คนละขั้วด้วย
เหมือนเป๊ะ
อยู่คนละขั้วด้วยใช่ปะ
เหมือน
คู่แฝดของท่านอยู่คนละขั้วด้วย
หน้าตาเหมือนเป๊ะ ชื่อเล่นคือทัวร์กับทริป
ชื่ออะไรนะ
ทริปกับทัวร์ชื่อก็แนวอะ
พูดถึงที่พูดถึงนี้นะฮะก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ คือที่จะเอามาเล่าให้ฟังคือว่าก่อนหน้านี้มีปรากฏการณ์
ยังไงคะ
มีปรากฏภาพของท่านนะฮะสวมชุดเสื้อแขนกุดสีดำกางเกงขาสั้นสีดำ
ค่ะ
ในมือข้างขวานี่จะถือถุงกับข้าว
ค่ะ
นะถูกแอบถ่ายขณะที่ท่านไปรอใส่บาตรพระในตอนเช้าที่สุรินทร์
อ๋อ
คนที่รักท่านมากๆนี่นะฮะก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการแคปภาพของท่านมาแล้วก็ครอปภาพเป็นตัวโมเดลอ่ะ
แล้วหลังจากนั้นมันมีครอสเพลย์ชุดนี้ครอสเพลย์ก็คือการแต่งตัวเลียนแบบอะไรดังๆ
ใช่
คือ ระบาดกันทั่วออนไลน์เลยนะ
เอาภาพของท่านไปเดินอยู่ในวัดบ้างเอาภาพของท่านไปเดินในป่าช้าบ้างเอาภาพของท่านไปเดินที่ห้างสรรพสินค้าบ้างเป็นเขาเรียกว่าล่าสุดมีการทำเป็น emotion ในไลน์ด้วย
แล้วเราก็เห็นว่าเขาแนวขนาดที่เด็กๆเขาช่วยกันทำโปรโมทกันอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ
ไม่เข้าใจว่าทำไมมันฮอตกันอย่างนี้ล่ะเค้ก
นี่จากจุดเริ่มต้นจุดเดียวนำไปสู่การเลียนแบบท่าทางการแต่งกายการแต่งตัวแล้วก็นำภาพมาตัดต่อต่างๆนะทั้งล้อเลียนสังคมเสียดสีสังคมจนนำมาสู่การสร้างแฟนเพจชัชชาติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
เนี่ยฉันงงว่ามันมายังไงมันคืออะไรมันคือแบบเหมือนฮีโร่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่คือเขาถือถุงแกงใช่ไหมแล้วบางคนเนี่ยเอาไปตัดต่อเช่นสวมหมวกเป็นเซนเซย่าบางคนเอาเป็นนักมวยบางคนไปสวมชุดเกราะ ถ้าเกิดไปค้นในอินเทอร์เน็ตคุณจะเห็นภาพเยอะมาก
เยอะมากใช่ใช่ใช่
ล่าสุดฮะมีกระแสคุณชัชชาติ fever ทำให้แฟนเพจ 3D Printing Thailand เกิดแนวคิดนะฮะจะทำเป็นตุ๊กตาโมเดลตุ๊กตาโมเดลชัชชาติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
เป็นสโลแกนที่บรรดาชาวเน็ตเขาตั้งให้
ใช่โดยจะเป็นตุ๊กตาโมเดลสัดส่วนเท่าของจริงที่ผ่านการผลิตด้วยเทคโนโลยีเครื่องปริ้น3มิติซึ่งโมเดลตัวดังกล่าวก็ไม่ได้ทำเพื่อการค้านะเขาจะแจกแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
ค่ะ เนี่ยน่ารัก
ใช่ดูอย่างคุณผู้ชมเห็นทางทีวีเนี่ย <laughs> เห็นแล้วก็ขำคือเอาเป็นโมเดลไปตั้งบนโต๊ะไปทับกระดาษไปอะไรอย่างนี้ได้นะฮะคือตอนแรกเนี่ยเขาจะทำแจกไม่ได้ขายแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีความต้องการอย่างสูง
นั่นน่ะสิ
เป็นความต้องการของตลาดอย่างเยอะมากเลยนะฮะเขา
ต้องการเยอะก็เพราะอะไรไหมมีแฟนเพจในหน้าเพจท่านอ่ะ500,000 กว่าคน
ท่านน่าจะเป็นรัฐมนตรีคนเดียวมั้งฮะที่หลายคนรักมากกว่าเกลียด
คนเดียว แล้วเขาก็บอกว่าท่านเนี่ยติดดิน
ฮะ
บางทีก็ไปนั่งรถไฟฟรีบางทีก็ขี่จักรยาน
ถูก บางคนร้องเรียนปัญหารถเมล์มาสาย8 ท่านก็ลงทุนขึ้นสาย8โดยไม่ได้มีคนติดตาม
นั่งเลย นั่งเลย ใช่
ก็ไปศึกษาปัญหาต่างๆเรื่องราวของระบบขนส่งของบ้านเรา
เป็นรัฐมนตรีที่มีความเก๋เนี่ยหลายเรื่องหนึ่งก็เป็นคู่แฝดด้วยนะ
ฮะ ครับ
สองก็เป็นรัฐมนตรีที่เป็นเน็ตไอดอลเคยเห็นไหมล่ะ
ใช่
เน็ตไอดอลคือแบบอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่ในโลกออนไลน์แล้ว
แล้วได้รับกระแสความนิยม
คนนิยมคนกรี๊ด แล้วก็เป็นรัฐมนตรีคนแรกที่มีคนแต่งคอสเพลย์ตาม
<laughs> ก็อยากได้
เป็นรัฐมนตรีคนแรกที่มีสติ๊กเกอร์กับเกมเป็นรูปของตัวเอง
เห็นไหมล่ะ
เป็นรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
นี่ไงนี่คือคำจำกัดความของท่านนะฮะล่าสุดจะมีการจัดทำโมเดลตัวนี้ขึ้นตอนแรกคือแจกแต่ว่าล่าสุดจะจัดทำเพื่อขายแล้วก็นำรายได้นะฮะ
ชอบจริง เอาไปทำอะไร
จากการขายส่วนหนึ่งไปมอบให้กับมูลนิธิสุนัขและก็แมวจรจัดในปัตตภี
อ๋อ จะบอกว่าท่านน่ะรักแมวตัวหนึ่งหลงรักแมวตัวหนึ่งอยู่ที่สถานีแอปลิงลาดกระบังชื่อไอหลง
ไอ้หลงใช่ไหม
ไปเข้าไปในแฟนเพจนะแล้วก็จะเห็นท่านถ่ายรูปไอ้แมวตัวเนี้ย
ครับ
หน้าตามันกวนกวนละเค้ก มันตัวดำๆขาวๆแล้วมันก็หลงอยู่แถวนั้นท่านบอกน่ารักแล้วงานอดิเรกของคุณชัชชาติ
ทำอะไรฮะ
ดูความบึกของท่านดิ คิดว่าท่านจะทำอะไร
ไปเล่นนี่ไหมเล่น
เวทเหรอไม่ใช่เป็นนักวิ่งมาราธอนจ้าเป็นนักวิ่งมาราธอน
เวปะ อ๋อนัก เก๋ดีนะเก๋นานๆเราจะเห็นนานๆจะเห็นปรากฏการณ์แบบนี้นะฮะมีการทำเป็นโมเดลต่างๆเราก็รักท่านนะเรารู้สึกว่าท่านเต็มที่กับหน้าที่ดี
เก๋ไหม รัฐมนตรีคมนาคมชัชชาติชื่อเล่นชื่อทริป
ทริปอีกคนนึง
คู่แฝดคือทัวร์
คนที่เป็นพี่เป็นน้องไม่รู้
น่าจะเป็นพี่ คุณชัชชาติเป็นน้อง พี่ชาย
อ๋อ
คือฉันชายสิทธิพันธ์
อ่ะก็เดี๋ยวจะทำขายนะฮะตัวโมเดลเดี๋ยวติดตามในอินเทอร์เน็ตดูแล้วกันว่าเขาจะขายที่ไหนรายได้ส่วนหนึ่งที่ทำบุญด้วยเขาจะไปมอบให้กับมูลนิธิสุนัขแล้วก็แมวจรจัดในปัตตภี
นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ เก๋อะ
คุณผู้ชมทางวิทยุนะฮะฟังเราไปก็สามารถร่วมคุยกับเราได้ด้วยนะฮะพิมพ์พีตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความที่อยากจะคุยส่งมาที่ 4240666 แต่ว่ารอรถติดหรือว่าติดไฟแดงก่อนแล้วค่อยส่งข้อความนะฮะอย่าเพิ่ง
0666 ไม่ต้องไปบอกหรอกเขารู้
บางคนอยากจะส่งข้อความมาแต่ขับรถอยู่
นี่ โทรศัพท์เราเนี่ยเราพูดไปมันก็พิมพ์ให้หน่อย
จริงปะ
จริง
เฮ้ยคือรุ่นไหนอะป้า
โน้ต3
อันนี้ค่าโฆษณาอ้าวสปอนเซอร์เข้ามาเลยจ้าสปอนเซอร์เข้ามาเลยจ้า อันนี้ไม่ได้หวังอะไรนะขอ2เครื่อง
เออ
ทีมงานช่างภาพอีก3คน3เครื่องพอดีโอเคไหมช่างภาพโอเคพยักหน้านะฮะ
โอเคป่ะ เดี๋ยวหาให้ลูกหาให้
ไปที่เรื่องราวของการโอ้โหเขาเรียกพวกที่ชอบหลอกลวงประชาชนเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จตุจักร
อะไรอีกอะ
ป้าเคยเดินจตุจักรแน่นอนเคยเดิน
อุ๊ย ทุกเสาร์อาทิตย์ฉันชอบฉันใส่กางเกงขาสั้นเปรี้ยวปริสอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วถือถุงผ้า มีคนมองไหม
ไม่มี
มีคนอาจจะมองไง
ฮะ
คนอาจจะมองอย่างที่บอกกันเฮ้ยป้าคนนี้แต่งตัวเปรี้ยวแต่งตัวแมทไงอย่างที่เคยบอกไง
แมทได้อย่าแต่งเอง
แมทง่ายอย่าแต่งไปอีกนะป้าอ่ะ
ขอบใจ
มาที่เรื่องนี้เรื่องราวที่เป็นที่ลือ
อะไร
ที่พูดถึงกระฉ่อนในพันทิปแล้วก็ Facebook นะฮะเหตุการณ์นี้มันมีคนเล่าผ่านสังคมออนไลน์ไปที่ตลาดนัดจตุจักรแล้วไปเจอกับร้านขายมะม่วงยำเคยเจอไหมอีที่มัน
เยอะแยะเลยนะ
ที่หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็อยู่ในถุงแล้วเขย่าเขย่าเป็นน้ำเกลืออยู่นั้นแล้วก็มาถุงขายอ่ะแล้วก็วางขายบางที่จะ10
ใช่ใช่ใช่ เคยเห็น
บาท20บาท 30 บาท 40ประเด็นคือป้าเห็นป้ายไหม
แล้วมันเป็นประเด็นยังไงเค้ก
เขียนว่ามะม่วง10 บาทเห็นไหม
ค่ะ
เห็นคำว่ามะม่วงกับ10บาท
มะม่วงยำ10
มะม่วงยำ10 บาทแต่ไอ้ที่เห็นข้างหน้าเนี่ยก็คือมะม่วงจริงๆแหละแต่จริงๆแล้ว ถ้าเอาถุงมะม่วงเกลี่ยออกไปให้หมดอ่ะมันจะเห็นคำว่ามะกอก
ฮะ
มะกอกตัวเล็กๆสรุปแล้วคือไงไหมสรุปแล้วคือว่า
แล้วมัน
มะกอกอะ10 บาทแต่มะม่วงยำอ่ะมันขาย40 อย่างสมมติว่าป้าเดินไปซื้อเนี่ยป้าอยากกินมะม่วงป้าเปรี้ยวปากป้าบอกหุย10
ไอ
บาทฉันอยากซื้อมันถูกป้าบอกหนูเอามาให้เจ๊ถุงหนึ่ง ขออนุญาตเรียกมันได้ไหม
มัน
มันก็หยิบถุงมะม่วงที่วางขายนี่นะฮะมาเจาะถุงเจาะเสร็จปั๊บ40 บาทครับป้า
เอ้าเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วเราปฏิเสธไหมนะ
ได้10 บาทคืออะไรได้10 บาท
10 บาทก็คือมะกอกไงอีตัวเล็กๆที่เขียนไว้ถุงบังอยู่
ขออนุญาตด่าได้ไหมคะ
ด่านิดนึง
คืออย่างนี้ทำไม่ถูกต้องเอาถ้าแบบว่าตามกฎหมายแล้วนะอันนี้คือหลอกลวงผู้บริโภค
ถูกสคบจัดการด่วน
แต่ว่าประเด็นอย่างนี้เนี่ยนะถ้ามันเจาะแล้วก็ไม่ซื้อมันได้ไหม
มีหลายคนไม่ซื้อหลายคนโดนหนีมันทำไงไหมด่าตามหลังเดินตามด่า
ด่าก็ด่าสิก็
เราด่ากลับไหม
ฉันเป็นฉันด่ากลับ เพราะว่าอะไรอย่างนี้มันทำไม่ถูก
ถูกฮะถูก
มันเขียนอย่างเงี้ยอะเป็นบิดาเขาเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าราคา 10 บาทถูกไหมล่ะ
ก็ขาย 10 บาท ก็แบบโอ้ยฉันเปรี้ยวปากฉันเดินเหนื่อยแล้วฉันอยากกินมะม่วง
นี่อย่ามาโมเสกบังหน้ามันได้ไหมให้เห็นกันไปเลยได้ไหม
เขาบังหน้าในเว็บเพจเขาบังหน้า
อ๋อเดี๋ยวฉันจะเดินไปดูอาทิตย์นี้แหละเดี๋ยวฉันถ่ายรูปไปมาให้ด้วย
ถ้าอยาก ไป จริงๆไม่โอเคนะป้าเนาะ
มันทำไม่ถูก
เราอยากกินน่ะ
คุณจะขายของเนี่ยนะคุณต้องมี ใจเขาใจเราแล้วถ้าคุณไปซื้อของที่อื่นแล้วคุณโดนอย่างนี้บ้างเนี่ยไอ้ร้านมะม่วงยำเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเรารณรงค์เลยนะถ้าอย่างนี้ปุ๊บให้มันเดินตามด่าเลยแล้วอัดคลิปถ่ายรูปมันไว้
ฮะ แล้วมันถ้าเกิดมันจะตีเราอะป้า
ก็ให้มันรู้ไปว่าสังคมนี่มันมีแต่คนเลวอ่ะ
อันนี้เกิดขึ้นที่จตุจักรนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตลาดอื่นๆก็มีตลาดอื่นก็มีเพราะฉะนั้นเวลาจะซื้อของต้องเช็คราคาให้ดีอีบางพวกที่ขายว่า3
ฉันว่ามีหลายที่ ฉันว่ามีหลายที่
โล 100หรืออะไรต่างๆเช็คให้ดีก่อน
ถูก
ไม่ใช่ว่าหอบใส่ถุงเสร็จปุ๊บอ่ะ250อย่างนี้
แล้วอย่าไปกลัวอาย
ฮะ
คือถ้าเราโดนเอาเปรียบปุ๊บบางทีเราหน้าบางเราไม่กล้าเลยเอาก็เสียเงินจ่ายเข้าไปอย่างนี้อายก็อายอ่ะแต่เราต้องไม่ยอมถูกใครเอาเปรียบนะเค้ก
พูดแล้วแบบขึ้นนะขึ้นนะป้า
คันฉันขึ้นเลยฉันไม่ได้
มะม่วงยำ10
10
บาทเลข10ตัวใหญ่ๆแล้วก็นึกว่า10 บาทเจาะถุงเสร็จปุ๊บ40 บาทครับป้า
ฉันเชื่อว่ามีอีกหลายร้านหรือว่าคุณผู้ชมของเราอาจจะเคยโดนนะเค้ก
ส่งความมาบอกหน่อย
บอกมา
ตลาดไหนถิ่นไหนที่ไหนนะฮะบอกหน่อยอยากรู้
นี่มันทำลายจรรยาบรรณกันเลยนะ
โอ้สคบจัดการได้ไหม
นี่มันโอเคหลายคนบอกเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่
ไม่เล็กน้อย
เล็กนะไม่เล็กนะ
เหมือนปัญหาคอร์รัปชันที่คนเห็นว่าโกงกิน10
ใช่
บาท20 บาทแต่ถ้าเกิดโกงกินทุกวันทุกวินาทีมันเป็นล้าน
ไม่ได้ แล้วเธอคิดดูนะถ้าเป็นคนไทยอย่างพวกเราเราโดนเลยยังจี๊ดอย่างนี้เลยถ้าเป็นต่างชาติเขาเอาไปเขียนด่าในโลกออนไลน์มันไม่เสียชื่อเสียงประเทศหรอ
สร้างชื่อเสียงให้สุดฤทธิ์เลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นนะคุณร้านมะม่วงนะฉันเชื่อว่าคุณอ่ะ guilty อยู่ในใจคุณรู้สึกผิดคุณอย่าทำอย่างนี้
ถูก บางคนจะบอก30 บาทแหมมันไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้นมานะเอาจริงๆแต่ว่าคุณ
ใช่ ใช่
บาปอะใช้คำนี้ว่าบาปตายไปตกนรกนะจ๊ะ
บาป เราช่วยกันรณรงค์นะ เปลี่ยนนิสัยซะนะคุณมะม่วง
10จะขายคุณจะขาย40 บาทคุณก็เขียนไปเลย40 บาทถูกไหมหรือว่าคุณจะดั้มราคามา20
ใช่
บาทก็เขียนไปเลย20 บาทอย่ามาแบบว่ามะม่วง 10 บาทนี่มันคือหลอกกันโอ้ยพูดแล้วขึ้นี
นี่มันหลอกกัน หลอกนิสัยไม่ด เปลี่ยนเรื่องเราไม่พูดถึงคนไม่ดีนานๆ
อ่ะ ไปที่เรื่องดีๆกันบ้างนะฮะเราจะปล่อยสัตว์ลงทะเลลงแม่น้ำอันนี้เป็นน้ำจืด
<laughs> อะไรคะ
กุ้ง
ทำไมอ่ะปล่อยทำไม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะเขามีการปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกราม
อ่านดีๆสิ
ตามกุ้งก้ามกราม
กล้าม
ตามโครงการเสริมสร้างความมั่นคงด้านอาหารประมงจังหวัดเพชรบุรีนะฮะเขาบอกว่าเป็นการปล่อยเพื่อเพิ่มปริมาณทรัพยากรสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติเป็นแหล่งวัตถุดิบที่ปลอดภัยและเขาก็จะสร้างแหล่งทำการประมงให้เป็นแหล่งสร้างงานแล้วก็สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่
ดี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 
นะฮะเขาบอกอย่างนี้เป้าหมายการปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกรามขนาด 8-10 เซนติเมตรเนี่ยลงในแหล่งน้ำธรรมชาติจำนวน3ครั้ง
ค่ะ
รวม2 ล้านตัว ครั้งล่าสุดที่เรานำมาอ่านให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยเป็นการปล่อยครั้งที่ 2เขาปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกรามขนาด
อ๋อ
8-10 เซนติเมตรจำนวน 700,000 ตัว
โอ้
ลงในเขื่อนเพชรนะฮะ
เลิศ กุ้งก้ามกรามเป็นกุ้งน้ำจืด
ฮะ
มันก็อยู่ในแม่น้ำแล้วก็อร่อยมากนะ
ทำอะไรอร่อยป้า
เขาแต่ถ้าวิธีการดั้งเดิมที่เรารู้เนี่ยเค้กเขาจะตกกุ้งกันตกกุ้งเป็นตัวตัวเพราะว่ากุ้งใหญ่เท่านั้นที่มันจะกินเบ็ด
อ่าฮะ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็มันหวานเอาใช่ไหม หวานแหงงี้มันก็มาหมดทั้งลูกทั้งหลานมันตัวเล็กตัวน้อยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยต้องคืนพันธุ์กุ้งสู่แม่น้ำ
นะเขาบอกอย่างนี้ ธรรมชาติครั้งนี้ก็ 700,000 ตัว
จ้ะจะได้มีกิน เราจะได้มีกิน
มันจะได้ไปปั๊มกันออกลูกมาแล้วจะเพิ่มปริมาณเพิ่มมากขึ้น
อีกอย่างหนึ่งอย่าไปกินเขาตอนนักวางไข่นะ
อย่าพึ่ง
ให้มันไปแพร่พันธุ์มีลูกมีหลานเยอะๆก่อน
บางคนเห็นกุ้งวางไข่อุ้ยอร่อยต้องกินมันคือให้มันปั๊มกันก่อนแล้วให้มันออกลูกกันเยอะๆก่อน
ปั๊มแบบว่าอะไรอ่ะ
นั่นแหละ ปฏิสนธิ ทางความใคร่
เฮ้ย <laughs> กุ้งมี <laughs> จะบอกว่าที่ เกษตรกรไทยเนี่ยนะคนที่เป็นเกษตรกรประมงท้องถิ่นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้าใจเรื่องแบบนี้ก็คือจะจับแต่ตัวใหญ่
ฮะ ครับ
ได้ขนาดขายแต่ว่าส่วนน้อยนะคะที่อาจจะโลภนิดนึงตัวเล็กตัวน้อยฉันจับขายหมด
ตัวน้อยก็ไปทำกุ้งฝอย
ไม่ดีอันนี้
ไม่โอเคใช่ไหมไอ้กุ้งฝอยที่ขายตามตลาดไม่โอเค
ไม่หนับหนุนไม่หนับหนุนเลย กุ้งฝอยก็กุ้งฝอยสิแก คนละตัว ฉันหมายถึงว่าเวลากุ้งมันยังไม่ได้โตขนาดพอกินเนี่ยอย่าไป
อย่าเพิ่งไปจับมัน รอให้มันโตเต็มที่ก่อน
ฉันเคยดูสารคดีเมืองนอกนะพอสัตว์น้ำมันขึ้นเรือมาเนี่ยชาวประมงเขามันเอาไม้เอาที่วัดนะเค้กถ้ามันไม่เท่าที่วัดเนี่ยเขาก็โยนคืนทะเลนะ
อือหือ
เพื่อให้มันโตก่อนแล้วเดี๋ยวข้างหน้าอันนี้เมืองนอกแต่ถ้าเมืองไทยยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
อันนี้ต่างประเทศ มึงจะกูจับแหละ
แล้วมัน <laughs> จริง อีกหน่อยก็ไม่มีเกณฑ์นะ
<laughs> นี่เขาบอกว่ากิจกรรมครั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมของสินค้าประมงนำร่อง 4 กลุ่มนะฮะคือกุ้งทะเลกุ้งก้ามกรามปลาทูน่าแล้วก็ปลานิลนะฮะรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
มีอะไรมั่ง อ๋อ
AEC
ดีจะเลิศเลิศไป
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะใกล้จะวันสำคัญทางศาสนาแล้วมาฆบูชา
ครับ สัปดาห์หน้า
วันเดียวกับวาเลนไทน์แล้วเราจะดูว่าเราจะไปทางไหนกัน
ป้าก็จะบอกว่าเราจะดูว่าไอ้คนจะเข้าวัดเยอะกว่าคนเข้าโรงแรมหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าดูถูกเด็กสมัยนี้นะ อุ้ยมันควงกันไปวัด ฉันเห็นลูกหลานแถวบ้านเนี่ยมันควงกันไปวัดใช้ได้
โอเค ออกจากวัดเสร็จปุ๊บ
ช่างมัน <laughs> อย่าไปยุ่งกับมันก็จะบอกว่าที่ พุทธมณฑล
ใช่ครับ
นครปฐมนะคะก็มีการแถลงข่าวมอบรางวัลผู้นำพุทธโลกครั้งแรก
ใช่ครับ ครั้งแรกด้วยนะฮะโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับองค์การยุวพุทธศาสนิก
อยู่วะ
พุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก
ตัวย่อ
ขออภัย
ยพสส
ครับเขาบอกอย่างนี้เป็นการมอบรางวัลให้กับคนที่ทำคุณประโยชน์ต่อพุทธศาสนา
ค่ะ
แล้วก็จะมอบให้กับบรรดาพระภิกษุบรรดาบุคคลธรรมดารวมถึงองค์กรทั้งภายในแล้วก็ต่างประเทศด้วยซึ่งแจกเยอะมากๆมอบให้เยอะมากๆนะฮะ27 ประเทศทั่วโลกรวม178 รูปแล้วก็คนเนี่ยรวมกัน
รวมกันทั้งหมดในจำนวนนี้นะคะมีพระสงฆ์จากประเทศไทยได้รับรางวัล38
ฮะ
รูป
เอาเด่นๆเลยว่า
เด่นๆเนาะก็พระพรหมเวทีวัดไตรมิตร
เด่นๆครับ
วัดพระพุทธรูปทองคำพระพรหมวชิรยานวัดยานนาวานะคะพระวิสุทธิวงศาจารย์วัดปากน้ำภาษีเจริญ
ครับ แต่มันมีชื่อที่โดดเด่นขึ้นมาอีกชื่อหนึ่ง
คือ
พระเทพยานมหามุนีหรือว่าชัยบูรณ์ธรรมชโย
ใครอ่ะ โอ้
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีก็ได้ด้วยนะฮะ
จริง
จริง
ฉายาท่านเนี่ยสมัยโน้นที่มีคดีกันเนี่ยเขาเรียกว่าพระนะจ๊ะ
จริง
จำได้ไหม พระนะจ๊ะ
ดูรัศมีท่าน
ทำไมเรียกอย่างนี้
นั่นน่ะสิอันนี้คือได้ด้วยนะฮะนี่คือได้รับด้วยนะฮะ
อยากรู้ไหม อยากรู้เดี๋ยวหลังไมค์
<laughs> อยากรู้ไปคุยกับป้าในแฟนเพจ
ในแฟนเพจ
ป้าพร้อมพิมพ์ไหม
พร้อมค่ะพร้อมพร้อมใช่ชื่อจริงด้วยนะ
ขณะที่ประเภทบุคคลกันบ้างนะฮะก็จะมีแม่ชีศัสนีเสถียรสุดนะศาสตราจารย์พิเศษจำนงทองประเสริฐนายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะฮะ
ค่ะ คุณหญิงนี่ก็ไปสร้าง เสาที่บริเวณเสาอโศกสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมเยอะมาก
โอ้เยอะมากคุณหญิงไปแบบหลายที่มากนะฮะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณแม่ชีสันสนีเสถียรสุด
ครับ อีกคนหนึ่งที่ชื่อโดดเด่นขึ้นมาใครรู้ไหม
ใคร
สามีคุณตั๊กบงกช
คุณบุญชัยเหรอ
ชูคุณบุญชัยเบญจรงคกุลด้วยก็ได้รั้บรางวัลด้านนี้ด้วยนะฮะรวมถึงอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์รวมถึงนักร้องชื่อดังคุณมาริวันเจมิน่า
เหรอ โอ อ๋อ พี่มิ้นเนี่ยหลังๆปฏิบัติธรรมนะ
ใช่
นั่งสมาธิเก่งไปเจริญสติภาวนาแต่งขาวนุ่งขาวกิน ผักถือศีลอะไรของเธอ
ดีนะที่พูดถูกนะแต่งขาวไม่บอกกินขาว
เยี่ยมเลยนะ ทำไมกินขาวแปลว่าอะไร
ก็พูดผิด
ดังคนนี้ชอบแกล้งฉันนะ
สรุปก็คือเป็นการมอบ
ฉันพูดถูกมันก็จะล่อให้ฉันพูดผิด
ถูก เป็นการมอบรางวัลให้กับคนที่ทำคุณประโยชน์ต่อพุทธศาสนาพวกนี้เขามีเงินเขาก็บริจาคเขาเผยแพร่ความรู้
ใช่ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย ซึ่งรางวัลอย่างเงี้ยเค้กก็ไม่มีทางได้ค่ะ
แน่นอนที่สุดนะฮะถ้าแบบรางวัลมอบให้กับคุณทำอะไรนะทำโทษให้กับสังคมเนี่ยอีนี่มาเป็นอันดับหนึ่งเลยจ้า
เลิศเอาพูดถึงดาราช่วงนี้เราก็มีหลายท่านนะคะที่เราเห็นชัดเจนว่าปฏิบัติธรรมจริงจัง
ปฏิบัติธรรมไปบวชเข้าวัดศึกษาธรรมะอย่างพี่ตุ๊กดวงตาตุงคมณีเนี่ยเธอก็ปฏิบัติธรรมเข้มงวดเลยนะ
มีกลุ่มเลยนะกลุ่มของพี่ตุ๊กเนี่ยมีหลายคนนะเห็นคุณเป๊ป
ใช่ นพสิทธิ์เที่ยงธรรม
กลุ่มเขาเนี่ยคุณแม่ก้อยเนี่ยกลุ่มเขาเนี่ยไปด้วยกันตลอดอาโย
ใช่แล้ว ใช่ครับ ล่าสุดนะฮะสุดที่จะทนจะคนอย่างเธอใครไม่ทัน
อย่างเงี้ย
ถอนสายบัวเลย
คุณ
นุกสุทธิดาเกษมสันต์ณอยุธยา
คนที่ตาแป๋วๆอ่ะ
ใช่นะฮะล่าสุดเธอจะไปบวชแบบว่าโกนหัวบวชชีเลยนะเขาบอกอย่างนี้คุณนุกจะไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ปลงผมณใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พุทธคยาประเทศอินเดีย
โอ้โหสาธุค่ะนุกสาธุค่ะ
ใช่วันที่ 15 ถึง 17 กุมภาพันธ์นี้นะฮะคุณนุกบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าการที่เธอจะไปบวชครั้งนี้เธอไม่ได้มีปัญหาไม่มีความเดือดร้อนใจอะไรเลยแต่ว่าเธอเนี่ยรู้สึกว่าเธออยากจะไปบวช เขาบอกอย่างนี้
มีความรู้สึกว่าใจสงบและพร้อมที่จะไปปฏิบัติธรรมจริงจัง
ตั้ง ใจจะบวชเลยเขาบอกว่าจะบวช3 วันนะฮะพระอาจารย์ที่นับถือจะเป็นคนปลงผมให้คือพระมหาพุทธาภิรักษ์
เยี่ยม แต่ประเด็นที่เราจะหยิบมาคุยก็คือคุณสุทธิดานุกเนี่ยเขาโพสต์ข้อความบอกว่าต่อไปนี้ไม่ต้องส่งอะไรมาให้เพราะว่า ไม่อยากรู้แล้วเพราะต้องเตรียมใจทำความสะอาดจิตใจและร่างกายเพื่อให้พร้อมที่สุดนะคะสำหรับการปฏิบัติธรรมครั้งนี้
ใช่ใช่ ครับ ก่อนที่จะไปบวชคุณก็บอกว่าคือเขาบวช15 16 17ใช่ไหมเขาบอกว่าบวชอ่ะมันมีเวลาน้อยเพราะฉะนั้นวันที่9 10 11 12 13 14นะคุณนุกเขาจะงดเสพข่าวสารงดเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกอย่างงดพูดคุยกับเพื่อนๆเขาจะเริ่มปฏิบัติตัวเองที่บ้านใช่
เริ่มเลยเริ่ม อ๋อ จิตสงบจิตจะสงบ
และ15ปุ๊บโกนหัวบวชชีเลยที่อินเดีย
ตะกี้เห็นเค้กพูดถึงคุณหญิงสุดารัตน์
ฮะ
มีคือคุณหญิงเนี่ยจะจัดทริปพาไม่จัดเองอ่ะคือท่านไปบ่อยแล้วท่านก็ปฏิบัติจริงหลายคนก็
ใช่ครับ ใช่
บอกคุณหญิงพาไปบ้างจริงๆแล้วจะมีทริปสวดมนต์ทำบุญที่เนปาลนะคะก็ปรากฏว่าเลื่อนไปเพราะว่าเนปาลเขามีประท้วงไงรุนแรงก็เลยไม่มั่นใจในความปลอดภัยก็ขอเลื่อนไปนะคะ
ครับ จ้ะไปที่เรื่องราวเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะตอนนี้นะฮะใครที่มาเส้นแถวบางนาไปที่เซ็นทรัลบางนาที่เซ็นทรัลบางนาเขาจะมีที่ทำพาสปอร์ตสำนักงานการทำพาสปอร์ต
ใช่ที่ชั้น 5
และถ้าเกิดใครที่ไปทำพาสปอร์ตณตอนนี้นะฮะคุณจะเห็นว่าตอนนี้แถวการต่อคิวการทำพาสปอร์ตยาวมาจนถึงถนนข้างนอกป้า
มันอยู่ชั้น5นะ
ใช่ไงยาวถึงถนนข้างนอกเขาบอกอย่างนี้เลยสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวที่บางนามีคนไปขอทำหนังสือเดินทางเข้าคิวบางคนนะฮะป้าดูภาพ
อืม
นี่ยาวไหมฮะยาวจริงๆ
อืม เอ
ข้างล่างเลย
อ
บางคนไปเข้าคิวตั้งแต่ตี
เฮ้ย
2
เค้กเดี๋ยวนะ
นี่คือเรื่องจริงภาพจริงๆไม่ใช่การทำ
โอ้
Photoshop เพิ่มคนใดๆทั้งสิ้น
แต่เมื่อวานนี้น้องที่ชั้น30ของเราเนี่ยก็คนหนึ่งก็ไปต่อแถวแบบเนี้ย
แล้วเป็นไงบ้าง โอเคไหม
เขาบอกว่าผมมาตี 4แล้ว คิวตี 4คืออยู่หน้าลานเซ็นทรัลน่ะ
เพื่อนเคยไปทำเนี่ยเมื่อ 2-3 วันเพื่อนบอกว่าไป6
เออ
โมงเช้าได้ทำ6 โมงเย็น
ว้ายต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 าย
เขาบอกอย่างนี้เลยแต่ว่าตอนนี้ที่สำนักงานเขตบางนาเนี่ยที่ทำหนังสือชั่วคราวทำพาสปอร์ตนี่นะเขาบอกว่าให้บริการได้แค่
อืม
1,750 คนต่อ 1 วันเพราะฉะนั้นคิวที่มันเกินจาก
อืม
1,750 คือ 1,751 เนี่ยคุณมาพรุ่งนี้คุณไม่ต้องมายืนรือนะฮะเขาบอกอย่างนี้เลยถามว่าทำไมแถวมาถึงยาวคนถึงทำเยอะขนาดนี้เพราะว่าที่ศูนย์แจ้งวัฒนะ
อ ม มันปิด
ปิดอยู่เพราะว่ามีการชุมนุมทางการเมือง
ค่ะ
ตอนนี้ที่เปิดอยู่แค่มี2ที่ก็คือที่บางนากับที่ปิ่นเกล้า
จะเล่าให้ฟังว่ามีบางท่านนะ
ครับ
ตีตั๋วเครื่องบินไปทำเชียงใหม่นะ
อ๋อมันจะเร็วกว่า
มันเร็ว
ตั๋วเครื่องบินอาจจะถูกกว่า
ไม่คือเขาไม่สะดวกมารอแบบนี้ไงเค้ก
เมื่อวานมีคนเล่น Twitter ท่านหนึ่งเป็นคุณมอเตอร์ไซค์รับจ้างป้ารู้จัก
พี่จอน
ใช่เขาก็จะรับส่งเอกสารรับทำทุกอย่างอ่ะที่เขาทำได้อ่ะ รวมถึงเขารับไปยืนเข้าคิวที่เซ็นทรัลบางนาด้วยนะฮะเค้กก็เลยมีการ
ต่อคิว ถามเขา
ข้อความไปถามเขาบอกว่าคิดค่าบริการเท่าไหร่ครับเขาบอกว่าเขาคิด 1,000 บาท
วันหนึ่ง
ต่อเนี่ยต่อถึงคิวใช่เพราะฉะนั้นมีคนถามว่าอ้าวแล้วเราจะไปอยู่จุดไหนเค้กเลยตอบว่าคุณก็ไปทำเล็บทำผมดูหนังพอถึงใกล้คิวของคนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่จ้อนเนี่ยเขาจะโทรหาคุณ
เสียเวลาทั้งวันเนี่ยนะ
1,000 บาทถ้าคุณยอมเสียเขาจะยืนรอแทนคุณ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ นี่คือปรากฏการณ์ล่าสุดเลยนะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่กปปสเนี่ยเขาทำให้หลายๆคนไม่ปลื้มเห็นไหมเพราะว่าคนเขาไม่ได้ทำบัตรพาสปอร์ต
ใช่เขาบอกว่า
ต้องเดิ นทาง
ช่วงนี้ใครที่ไม่ได้รีบเดินทางไปไหนขอให้คนที่จะใช้ทำก่อนเช่นไอ้คนที่จะไปเดินทางช่วงของเดือนมีนาคมให้คนพวกนี้ได้ทำก่อนส่วนคนที่แบบว่าอีก 7-8 เดือนหมดเนี่ย
จะบอกว่าใครเนี่ยที่อายุพาสปอร์ตเหลือไม่ถึง6 เดือนเนี่ยให้เขาทำก่อน
ใช่เขาทำก่อนช่วยๆกัน
เพราะว่ามันจำเป็นเพราะว่าต่างประเทศเขาไม่ให้เราเข้าแน่นอน
จริง
ให้เขาก่อนนะ ของเธอเหลือกี่เดือน
เดี๋ยวเราจะ โอ้ยเหลือเยอะทำเล่มที่2แล้วไม่ใช่ว่าเดินทางเยอะนะอายุมันหมด <laughs> เล่มแรกมีประเทศเดียว
อ๋อเหรอ
AEC ด้วยหลวงพระบางโอ้ยนะเดี๋ยวสักครู่กลับมาติดตามข่าวนะอีกเยอะแยะมากมายมันเรื่องแปลกที่ประเทศจีนเราจะพาคุณผู้ชมไปเดินแบบ
อุ้ย มีอะไรกัน ฮะ
หน้ากาก
โอ้มันมีมลพิษเยอะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังค่ะ
ถูก